ทางที่ดีเฮามีที่ดินกว้างๆหลายๆ แล้วก็พากันแบ่งส่วนหนึ่ง ไปทำการเกษตร ทำการเกษตรนี่ก็คือ ขุดเป็นหนองล่ะครับ เป็นหนอง ที่ว่าคูหนองนี่ที่ดินเขาจกขึ้นมาเฮาก็จะได้ปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารทุกอย่าง ก็โคกมัน
ค่ะ
จะเป็นโคกหนองนาก็ได้ใส่มีขามีงูผงจองก็ใส่เป็นโคกหนองนาว่าจะมี หนองมีคลองใส่ไก่ หนองหน่อยหนองใหญ่เฮาเลี้ยงปลา
ค่ะ
เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารเฮา
ค่ะ
ในน้ำมันก็มีปลาในน้ำมันมีเขาเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่แล้วโคกหนองนา
ค่ะพ่อ จ้ะ ค่ะ
ที่อยู่อาศัยผู้บ้านผู้ยังอาศัยอยู่ก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าที่เป็นดีที่สุด
ค่ะ
อันเฮ็ดแนวนี้เฮาบ่ต้องแพงไว้หลายนะ
ค่ะ
ต้องเฮ็ดแนวอื่นนำเฮ็ดแนวเฮาที่ บ่ได้ซื้อกินเฮาเฮ็ดกินปลูกกินฟังกินทุกอย่าง
ค่ะพ่อ
เลี้ยงกิน
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นปลา ถ้าเฮาเลี้ยงปลา
ค่ะ
เลี้ยงกุ้งหอยปูปลามีให้มีเบิดในนาเฮาน่ะในหนองเฮา
ค่ะพ่อ ค่ะ
มันก็จะมีความสุขแก่ครอบครัวบ่อึดบ่กินบ่อึดบ่อยาก
ค่ะ
แล้วก็มีงานให้เฮาเฮ็ดเฮาทำนำ
ค่ะ
ที่ว่าเฮาก็มี ส่ำเฮาออกกำลังกาย
ค่ะ
ขุดจก จับจกจับจอบ
ค่ะ
ขุดแปลงผักแปลงหญ้าเฮาแนวเฮาต้องการแนวเฮาอยาก แนวเฮากินด้วยนะกินได้
ค่ะ
เฮากินแหน่คันมันหลาย เรียกกินเฮาก็ขาย
ค่ะพ่อ
ก็ทำรายได้ให้ครอบครัว
ค่ะ
คันเฮาเฮ็ดแนวนี้มันก็มีรายได้เข้าครอบครัว
ค่ะ
อยู่เรื่อยนะครับก็มีเงินมีทองพอได้ทรัพย์ จับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
คือเฮา บ่แพงนาไว้ เฮาสิเฮ็ด แบบ เชิงเดียวคือทำนาปลูกข้าวอย่างเดียวนี่
ค่ะ
บ่ไหวแล้วผมว่า
จ้ะ
บ่ไหวนะครับ
พี่น้องเอ๋ยไกลก็ขอให้ไกลแต่บ้านหัวไร่นาสวน ไกลก็ขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้า ส่วนว่าวาจาเว้าพี่น้องเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน ความเว้านั้นอย่าห่างกัน ความคิดฮอดคิดถึงนั้นอย่าห่างกัน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้อยากจะมาถามความรู้สึกของคุณพ่อที่เพิ่นได้แบ่งที่นาให้ลูกให้หลาน แล้วลูกหลานขอขุดเป็นโคกหนองนาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน มาฮอดมาถึงมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ มาสอบถามมาฟังแนวความคิด ของคุณพ่อนะคะ ที่เห็น สิ่งต่างๆในสวนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาเบิงมาออนซอนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อคะแนมทั้งนั้น พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อหยังคะ
พ่อแถมกาลพันธ์พ่อแถม
ค่ะ พ่อแถมเนาะ
ครับผมพ่อแถมกาลพันธ์
จ้ะ พ่อคะอยู่ที่บ้าน
บ้านหนองหนาม
ค่ะ ตำบล
ตำบลหนองหนามอำเภอกุดกระปุ่นจังหวัดอุบล
ค่ะ
เดียวกันนะ
อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
เที่ยงแบบนี้พ่อคือดูแท้คะ <laughs> แม่นกำลังเฮ็ดหยังคะพ่อนี่
บ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้
เป็นหยังคะพ่อ
ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้
ค่ะ
ที่เฮ็ดนี่ก็เฮ็ด เป็นแปลงปลูกผัก
เฮ็ดแปลงปลูกผัก
แปลงปลูกผัก
นี่จะปลูกหยังคะพ่อ
ปลูกผักกาดผักชี
ค่ะ
ขุดไว้อย่างนี้
ค่ะ
เพราะเมื่อวานนี่ฝนตก ทำให้ดินนี่มัน
ค่ะ มันนิ่ม
อ่อนมันนิ่ม
ค่ะ
มันก็เลยขุดได้คือจังซี่ก็เลยขุดไว้
ก็เลยฟ้าวมาขุดไว้ก่อน
แต่ว่า พวกเบี้ยผักที่มาปลูกก็ยังหว่านอยู่ <laughs> ตัวนี้คือเตรียมไว้
อ๋อ กระตากดินไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่นตากไว้ดินแห้ง
จ้ะ นี่จะปลูกผักแล้วแถวนี้ล่ะคะพ่อจะปลูกหยัง
แถวนี้ก็จะ ปลูกแตง
ปลูกบักแตง
ปลูกแตงครับแถวนี้
บักแตงหยังคะพ่อ
แตงขาวแตงขาวหอม
อ๋อจะปลูกบักแตง
เป็นแตงข้างเฮาแตงข้าง
ค่ะคุณพ่อคะตอนนี้คุณพ่อจักปีละคะ
อายุ75 76ปีนี่ละประมาณ
75 76แล้ว
เกิดปีพ.ศ. 2489
ค่ะเกิด89เนาะ
89
จ้ะแต่ว่ายังจับบักจก ขุดแปลงผักตึงๆเลย
มันพอเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดไป
ป๊า ดพี่น้องคะจะเป็นคักหลายแต่ว่าหม่องนี้นี่เป็นโคกหนองนาเนาะพ่อเนาะ
เป็นโคกหนองนา
จ้ะของผู้ใดคะพ่อ
โคกหนองนาของลูกสาว
ของลูกสาว
หน้าแปลงนี่คือได้แบ่งให้ลูกไปแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ลูกนี่ก็บ่ได้อยู่ที่แปลงนาแปลงนี้ดอกแต่เขาไปทำมาหากินทางกรุงเทพ
ค่ะคือเอื้อยสมจิตเนาะ
เอื้อยสมจิต
ค่ะ
ชื่อเพิ่น
ส่วนที่สาวน้ำยืนทายไปเบิ่งหันน่ะคือแฟนเพิ่น
แม่น
แม่นบ่คะ
แม่น
บอกง่ายๆคือลูกเขยพ่อ
ตัวเคย
อ๋อจ้ะ กะพ่อกะมาซอยเฮ็ดอยู่นี่
มาซอยเฮ็ดมาดูแลนำกันอยู่นี่ล่ะ
จ้ะโอ
ดูแลนำกัน้เบิดลูกสาวสองคน
ค่ะ
ที่โยกโคน้องนาอยู่นี่ที่โยกเป็นของ สองหม่องว่าซั่นนะลูกกันทั้งหมดมี5คนครับ
ค่ะมี5คนเนาะจ้ะนี่ลูกสาวใหญ่บ่คะพ่อหรือจังใด
ลูกสาวใหญ่
อ๋อลูกสาวใหญ่เพิ่นใส่พื้นที่ที่พ่อแบ่งให้นี่พ่อแบ่งหน้าให้เพิ่นจักไร่คะพ่อ
9 ไร่
9 ไร่
9 ไร่
แล้วเพิ่นเอามาขุดเป็นโคกหนองนานี่
เอามาเป็นโคกหนองนาประมาณ3 ไร่
3 ไร่
3 ไร่ 2 งานนี่
ค่ะ
หลังจาก ผู้รับเหมาผลมาจวกให้แล้ว
ค่ะ
ก็ ลูกสาวทางหุ่นก็เอาพันธุ์กล้วยสร้างพันธุ์กล้วยมาให้ครับเพราะว่าเป็นผู้ปลูกเอง
ค่ะ ค่ะ
ปลูกให้ทั้งเบิดนี่ล่ะก็ถ้าลูกนี่ลูกเขยนี่ก็บ่ทันมานะตอนนั้น
โอ้ อ๋อ
ผมก็เลยปลูกให้ต่อให้ก่อน
ตอนที่ปลูกกล้วยนี่อ้ายเพิ่นบ่ทันมา
บ่ทันมา
พ่อเป็นคนลงมือปลูกกล้วยเองเลย
แม่นเป็นคนลงมือปลูกคือจะปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกพริก
โอ้ ค่ะ ค่ะพ่อ
ปลูกกล้วยปลูกพริก
ค่ะ
ต่อมาก็มีกล้าไม้หลายๆอย่างมา
ค่ะ
พวกผู้กรุงเทพส่งมาซื้อสั่งมาให้
อืม
บอกต้นม่วงสีดา
ค่ะ เอื้อยเพิ่นสั่งมา
ที่นะไอ้สั่งมาก็เลยปลูกให้ลูกก่อนปลูกให้ลูกก่อน
พ่อก็ปลูก ปลูกจั่งใดพ่อคือปลูกเต็มเบิดแล้วนี่คือใช้เวลาจั่งใดในการปลูกแหน่คะนี่
โอ้ยก็ใช่ปลูกไปเรื่อยๆแล้ว
ค่อยๆปลูกไป
ค่อยปลูกไป ของมายามใดก็คือปลูกยามนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
กล้วยนี่ก็สั่งมาเป็น2 เที่ย3 เที่ย
มื้อละนิดมื้อละหน่อยไป
แต่ว่ามีกล้วยน้ำว้าปากช่วง50นั่นสั่งมาเป็นร้อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นร้อยหน่อ
อ๋อค่ะ
ผมก็ปลูกไปเลย
ค่ะพ่อ
กำลังออก ดอกออกผลแล้วคือ
ค่ะ
กล้วยที่ปลูกก่อน
ค่ะ
ก็ต่อไปแล้ว
ถ้าต้นที่พ่อปลูกก่อนนี่เขาจะออกเครือแล้วตอนนี้เนาะ
ออกเครือแล้วนี่คือจังสิออกแล้วนี่หมดนี่
8เดือนกว่าแล้ว
แม่น
จ้ะแล้วก็จะมีที่ปลูกใหม่ก็มี
ปลูกไม้ซับซ้อนกันไปเอาหนอมัน
อ๋อจ้ะ ค่ะพ่อ
หนอออกจากม้วนปลูกก่อนก็เอาไปซับซ้อนม้วนบ่ทันได้ปลูก
อ๋อ เริ่มแยกหน่อได้แล้ว
แยกหนอได้ก็คือเอาหนอออกไปขยายไปเรื่อยนะให้มันหลายไปเรื่อย
อืมค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องคะ
ตอนนี้มันวางแห้ง
ค่ะ
ก็ซับซ้อนเข้าไปให้มันหนาไว้
ค่ะ สุดยอดเลย พ่อครับบัดตานี้เอ้ามาฮอดมื้อนี้นี่หนูอยากถามพ่อแหน่ความรู้สึกของพ่อตอนที่เราคือแบ่งนาให้ลูกเนาะ
ครับผม
ให้ลูกผู้นั้นผู้นี้แล้ว แล้วผู้ใดเป็นคนที่แบบมีความคิดว่าเอออยากขุดโคกหนองนาน่ะค่ะพ่อเป็นความคิดของพ่อหรือว่าเป็นความคิดของลูกๆเพิ่น
ความคิดของลูกเองเลย
บ่อืม
ที่เฮ็ดที่ขุดอยากได้นี่
ค่ะเพิ่นคิดอยากได้เอง
ไปอยู่กรุงเทพนี่ก็บ่แม่นสิอยู่หยังก็เบิ่งทั้ง เพิ่นมาถ่ายคลิปนั่นนี่ให้เบิ่งก็เบิ่งไปมาสนใจบัดอยากได้คือเขา
ค่ะ ค่ะ
อยากได้คือหมู่เพิ่นที่เบิ่งในเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังมาน่ะ
ค่ะ เบิ่งคลิปเห็นคลิป
บางทีเขียนคลิป
อ๋อจ้ะ
ของผู้นั้นของผู้นี้ถ่ายมาก็เบิ่งออนซ้อนของพระเจ้า
ค่ะก็เลย
ก็เลยคิดอยากได้ ความรู้สึกนี่ก็
ค่ะ
บ่ได้ว่าบ่ได้ขัดขวางลูกเต้า
ค่ะ
นี่คือเป็นความคิดของลูก
ค่ะ
ที่ดินก็แบ่งให้แล้ว
ค่ะ
จัดให้แล้ว
ค่ะ
ลูกมีในความคิดว่าอยากเฮ็ดเกษตร
ค่ะ
ปลูกนั่นปลูกนี่กินใน
ค่ะ
ที่ดินตรงนี้ก็เลย
บ่แม่นเฮ็ดแต่นาว่าซั่นเถาะ
อยากขุด เป็นหนองเป็นโคกหนองนาตามที่ เพิ่นเว้ากันซากันว่าโคกหนองนาแนวใดโคกหนองนา
จ้ะพ่อว่าบ่
มีผู้ มีเงินทุนอยู่ แล้วคืออยากจะจ้างเพิ่นมาขุดให้นะ
อืมค่ะพ่อค่ะ
มาลงขุดให้บ่แม่นว่าใช้งบประมาณของทางราชการ
ค่ะใส่งบเจ้าของ
ใช้งบเจ้าของ
ค่ะพ่อว่าจั่งใดบัดตานี้พ่อ
คันมีเงินมีทองก็อยากขุดก็ขุดเอา
อาก็บอกเพิ่นแบบนั้น
แบ่งให้แล้วเฮาก็
อ๋อ
ที่เฮาก็หลายเติบทั้งเบิดน่ะ9ไร่
จ้ะ ค่ะ
9ไร่2งานนี่แหละทั้งเบิด
ค่ะพ่อเพิ่นก็เลย
เลยแบ่งมาแบ่งเฮ็ดโคกหนองนานำ
ให้เขามาขุด ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือ อัน3ไร่อัน2งาน
จ้ะก็ยังมีที่ที่เหลือเฮ็ดนากินข้าว
แม่น
โอ๊ยบ่อึดกินดอกเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยกินได้
<laughs>
ยังพอกินอยู่เพราะ เดี๋ยวกินก็ได้ขายน้ำอยู่ในน้ำมีปลา
จ้ะ ค่ะ
ที่เพิ่นว่าน่ะ
ในนา
ในน้ำมีข้าวนี่
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเทิงโคก
ทั้งโคกก็มีปลูกต้นไม้
จ้ะมีกล้วยมี
มีกล้วยมีต้นไม้มีหมากฮุ่งหมาก
บัก
พริกหมากเขือ
ค่ะ หลากหลายเลย
มีปลูกกันพวกทุเรียน
โอ้จ้ะ
มี หมากทันหมากหยังก็ปลูกไปเบิด
ค่ะ
มีเบิด
ค่ะมีไปเบิดซุอย่าง
มีกอ มีต้นไผ่
ไผ่ก็มีเนาะพ่อเนาะ
ไผ่ก็มีหวายก็มีนะ
เป็นไผ่หยังเกาะคะพ่อ
เป็นไผ่บง
ไผ่บงหวานบ่
ไผ่บงหวาน
อืมไผ่บงหวาน
ไผ่บงหวาน
จ้ะ นี่พ่อก็ปลูกแม่นบ่คะ
ปลูกเองคือกัน
อ๋อปลูกท่าลูก
เขาได้มา พ่ออันทั้ง ผู้เพิ่นมาส่ง
จ้ะ
กามันก็เอามาลงนี่ลงแล้ว
จ้ะ
ก็พากันขุดปลูกหมด
ปลูกเองอีก
โดยบ่มีใบมีหยังเลย
ค่ะ
เขาก็ขุดไปมีหางมีหยัง
ค่ะ
มานำก็คือปลูกโลด
ค่ะ
เขาว่าบ่ให้เพาะไว้
ค่ะ
บ่ให้เพาะใส่ถุงยางไว้คือปลูกได้เลย
ค่ะ
พอปลูกได้มันก็หนน้ำหนในมันก็
แตกขึ้นเอง
แตกง่าแตกกิ่งออกมา
อืมแตกขึ้นเอง
ว่ามันดีที่ตัวผมว่านะคือบ่ได้กล้ายาก
<chuckles> จ้ะ
พวกผักหวานผักหยังก็ได้ปลูกได้ไว้ยังไหวอยู่ผักหวาน
ค่ะ ค่ะ
ผักหวานก็ สั่งเอามาคือกันเขา
ค่ะ
ก็ตอนมาเพาะมาคือกัน
ค่ะ
เพาะจากงามาจาก
ผักหวานบ่คะ
ต้นมันผักหวาน
ผักหวานก็มี
นี่
อืมค่ะค่ะ แล้วพ่อยังเลี้ยงงัวแม่นบ่คะเห็นคอกงัว
พวกงัวนี่ก็ของลูกสาวหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ของลูกเขาก็เลี้ยงมา
ค่ะ
ก็ซื้อมาเลี้ยงนี่ล่ะโยไก่ก็เฮ็ดคอกไว้แล้ว
อ๋อจะเลี้ยงไก่หยังคะพ่อ
เลี้ยงไก่พันไข่ไว้นั่นน่ะมันปล่อยไว้ดอก
อ๋อจะเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่
ไข่พันไข่คือเราเลี้ยงกับ คอกกับฟาร์มมัน
ค่ะ
ให้หัวอาหารกับฟาร์ม
ค่ะ มีงัวมีปลามีไก่
มีหมู
ไก่ นี่จะมีเนาะกำลังจะเอามาเลี้ยง
จะ
อ๋อมีหมู
มีหมู3ตัว
น่านมีหมูนำ
เลี้ยงหมูก็อาศัยอันขี้มันจังซี่นะ
ค่ะ
อาศัยขี้ใส่อาศัย เพื่อว่า ขี้หมูเฮาก็ มันเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นเนาะ
ค่ะพ่อ
เฮาก็เอาแกบพยังมาสมกับขี้หมูให้มัน สะสมอยู่กับขี้หมูคนกันเข้าไปเป็นให้มันได้ที่แล้วก็ตักออกมาตากข้างนอกให้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
พอแห้งแล้วเราก็ใส่ต้นไม้ใส่หยังเฮาที่ของที่เราปลูกไว้นี่แหละ
ค่ะ
คันบ่มีขาดตัวนี้ก็บ่ได้มันเป็นธาตุอาหารของพืช
ค่ะ
ต้องเฮ็ดไว้ซื้อมาเลี้ยงไว้ก็ไปซื้อขี้หมูเขาอยู่มันก็สอบนึงก็300 400ไป300
ค่ะพ่อ
3สอบ3สอบร้อย
3 สอบ 100 จ้ะ
กิน 3สอบร้อย โหลมันออกมาหลายก็
จ้ะปิ้งเงินตัว
อยากปิ้งอยากกินกินก็กินต้องของเจ้าของเฮ็ดไว้เฮ็ดเป็นอาหาร
จ้ะ จ้า
ยามเราอยากคิดอยากเฮาก็มี
ค่ะพ่อ
ได้เฮ็ดกิน
จ้ะ
ยามมาเลี้ยงไว้
โอ้ดีหลายเนาะ
กินปลาก็เอาปลามากินอยากปลาดุกก็ปลาดุก
ค่ะ ตะกี้
อย่างปลานิ่นปลาตะเพียนก็เอาขึ้นมากิน
ค่ะ
อยากกินกุ้งกินหอย
มีบ่พ่อในสระ มีกุ้งบ่
กุ้งก็เอาตุ่มใส่เอาก็ได้กินอยู่
โอ้แม่นบ่พ่อ
ตุ่ม
อ๋อ
พวกหอย
กุ้งฝอยเฮานั่นนะ
กุ้งฝอย
อ๋อจ้ะ
คนก็สั่ง
โอ้บ่
ให้เอาไปให้ก็สั่งไป
ได้ฮอดขาย
ได้มาขาย
<laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้องคะ
<laughs> ขายดี
โอ้จ้ะๆๆ
กุ้ง หอยนี่ก็หอยขมหอยจูบหอยนี่
ค่ะ
มีหลายครับหอยเชอรี่
เอาพ่อแต่ว่าสันถามแหน่ที่ปลูกซอยลูกซอยหลานอยู่นี่นี่จักปลูกซอยจักเลี้ยงซอยดูแลซอยเนี่ย คิดยากนำเขาบ่พ่อว่าเขาสิเอาไปขายไสยามผลผลิตออกมาบัดตานี้
บ่ขึ้นยากเด้
เอ้า <laughs> สิเอาไปขายไสพ่อ
ไปขายก็พอรับผิดชอบคือเก่า
ค่ะ
นำไปขาย
สิเอาไปขายไสพ่อ
ตลาดนัด
ตลาดนัด
ตลาดนัดพี่
อ๋อจ้ะมีตลาดนัดไสแหน่พ่อ
ตลาดนัดอัน วันค้านนี่คือขุมคำ ทางเขามา
ค่ะ ค่ะพ่อ
วันค้าน
อ๋อจ้ะบ้านคุ้มค่ำน่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็มีโต๊ะรองรับอาหารรองรับสินค้าอยู่
ค่ะพ่อ
มีที่
มี
เป็นของเจ้าของเอง
อ๋อจ้ะ
มีหลายไปเลย
แม่นเอาไปขายก็เบิดแม่นบ่พ่อ
ไปขายก็เบิด
จ้ะ
แม่ค้าน่ะ ญาติกันเอา
โอ้ <laughs> ญาติกันเอาว่าซั่น
<laughs> จนได้หายมันไว้บ่ได้
อ๋อแสดงว่าพ่อเคยเอาผักเอาหยังไปขายอยู่
ลูกค้าหลายแล้วจ้ะมันมีหลายแนว
อ๋อ อ๋อจ้ะเคยเอาไปขายอยู่
ตลาดวันศุกร์
ค่ะพ่อ
ก็อยู่ในบ้านหนองหนามตลาดอยู่ในวัดหนองหนาม
วันศุกร์
วันศุกร์
อ๋ออยู่ในวัด
ในวัดครับ
จ้ะ
วัดท้องเอง
จ้ะ
แล้วก็วันอาทิตย์
ค่ะ
อยู่ในวัด คือกันวันอาทิตย์
อยู่ไสคะพ่อ
บ้านบกไต่กันลงไปหั่นนะ
บ้านบกอีก 3มื้อเลยเด้พ่อนี่
ครับมีแค่นี้ละ
โอ้
ขาย
อุ๊ยก็
แต่ว่าเราก็ยังผลิต บ่เพียงพออยู่ต่อ
ขนาด3 มื้อแม่นบ่
ความต้อง ต่อความต้องการของลูกค้า
จ้ะถ้าแม่นซุมื้อนี่สิส่ำใดเนาะพ่อเนาะโอ้
ครับผม
บ่คือ
ได้ขายอยู่ดอก
ค่ะ
มื้อนี้ก็สิไปตลาดคุ้มค่ำ
สิเอาหยังไปพ่อ
เอาน้ำ กล้วยพวกกล้วยพวก
สิเอาหยังไปแหน่เอากล้วยบ่
กล้วยพวกใบตองกล้วย
เอาใบตองก็ได้ขายบ่พ่อ
ได้ขาย
เอากล้วยนี่ได้ขายทั้งหน่วย
ทั้งหน่วยใบตอง
ใบตอง
ทั้งหนอมัน
ทั้งหน่ออีก
เอาไปขายก็ได้
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีผักแหน่เล็กๆน้อยๆก็ไปขาย
ค่ะพ่อสุดยอดแฮง ขายได้ซุอย่างบ่คิดยากเนาะพ่อเนาะ
ขายได้ บ่ขึ้นยากบ่หยัง
เพราะว่าเห็นแต่เขาเจ้าถามยามเราเฮ็ดจั่งซี้แบบมีแต่คนว่า เฮ็ดแล้วสิเอาไปขายไสจั่งซี้นะพ่อ
คุมื้อนี้มันบ่ยากดอกเพราะว่าตลาดนัด มันมี
จ้า จ้าพ่อ
สัปดาห์หนึ่งนี่อาทิตย์หนึ่งนี่คือมีเบิดทุกมื้อนะ
ค่ะ เจ้าสิมีหยังขายบ่เท่านั้นแม่นบ่
อาทิตย์จันทร์ เจ้าสิมีหยังขายบ่ ลางเทื่อเขาเจ้าก็มาสั่งในสวน
<laughs> ว่าแล้ว นั่น
คือมากล้วยนี่เขาก็มาสั่งอยู่
ค่ะพ่อ
เคี่ยสองเคี่ย
ค่ะ
เขาเจ้าจะเอาไปห้อยกฐินว่าซั่นนะ
ค่ะ
ก็มีอยู่ดอกว่าซั่นฮอดมื้อจังมาเอาฮอดมื้อจังมาเอาว่า
ขายฮอดในสวนเลยเนาะพ่อเนาะ อ๋อจ้ะ
กฐิน ส่วนราคาก็เบิ่ง
คือจั่ง
มันจะเบิ่งคุณภาพของเฮาซะก่อน
ค่ะพ่อ
มันจะหวีใหญ่หลายหน่วยบ่
ค่ะ
ถ้าหวีใหญ่เฮาก็ขายแพงหวีน้อยเฮาก็ขายลดลงมา
ค่ะพ่อ
ตั้งแต่20 บาทถึง25 30 40 บาท
ค่ะ ค่ะ
ที่ขายกล้วยหวีละ
บ่ยากจักนิด
บ่อยากจังเฮ็ด
โอ้ยพี่น้องคะ
บ่ยาก
จ้ะบ่ยากเนาะ
จักเทื่อก็ลงลูกลงเพจไปก็หมู่เบิ่งหมู่เห็นหมู่สั่ง
ค่ะ
เอาไปส่ง
น่ะ โลกออนไลน์ก็มา
<laughs>
โลกโซเชียลก็มาเนาะพ่อเนาะเห็นบ่ง่ายคือหยังนี่โพสต์ไปหมู่เขาเห็นเขาก็สั่งซื้อ
โพสต์ไป โพสต์ไป หมู่เขาเห็นเขาสั่งซื้อ
ทนส่งบ่บัดตานี้พ่อ
ฮะ
<laughs> ทนเอาไปส่งบ่บัดตานี้
มันก็บ่ไกลในหมู่บ้านเฮานี่นะใกล้ๆกันนี่ล่ะบ้าน
อา
ชาติบ้านบกบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ตอดไปก็ได้
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคราวเดียว
หรือถ้าบ่สะดวกก็บอกเขาเจ้ามาเอาเองโลดเนาะ
ไปส่งอยู่
<laughs> ไปส่งอยู่เอา
ปลาคือกัน ปลาคือกันเขาก็สั่งมา
เขาก็สั่งมาแม่นบ่
3 โล 4 โล 5 โลก็
ก็ไปส่งให้อยู่
ไปส่งให้
เนาะ
ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้านำว่าแต่เขา
บริการลูกค้า จ้า ค่ะพ่อ
ทักมาโทรมาต้อง
ดีหลาย
สั่งนะ
ดีหลายจ้ะ เอาล่ะพ่อคะปัตตานีก็คือโดยรวมแล้วเนาะพ่อเห็นลูก ขุดโคกหนองนาขุดที่ขุดนาเฮาแบบนี้ ก็บ่ได้เสียดายบ่ได้อิหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่ที่ใดแหล้วแห่งภาคภูมิใจนำแล้ว
อ๋อจ้ะ
เพราะว่าขุดแล้วเราก็บ่แม่นขุดตั้งไว้ซื่อ
ค่ะพ่อ
ขุดแล้วอันที่ ดินที่ขุดขึ้นไปเป็นโคกเป็นหยังก็คือปลูก พืชผักทุกอย่างได้
ค่ะ ค่ะ
ปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกหมากต้นไม้
ค่ะ
หมากเขียบหมากสีดาหมากอิหยังปลูกได้ก็ มันก็ใหญ่ขึ้นมาเราก็ได้รับผลแล้วเราก็ได้กิน
ได้กิน
ได้กิน
ค่ะ
เป็นของกิน
แจกจ่ายแบ่งปันเนาะพ่อเนาะ
แจกจ่ายแบ่งปันคันเพิ่นมาผู้นั้นผู้นี้มา
จ้า
ก็มีให้ต้อน
จ้า พี่น้องมาเยี่ยมมายาม
ให้ได้กินพี่น้องมาเยี่ยมมายาม
บ่อึดอยู่อึดกินเนาะพ่อเนาะ
อันถึงจะไปขายจังซี่ขายแบบแบ่งปันกันได้เลย
ค่ะ
ขายถูกลงไป
ถึงแจกถึงแถม
ตั้งแต่นั้นยังก็มีนะ
<laughs> ก็เป็นความสุขเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยผมปลูกเองผมบ่ได้ไปซื้อลงทุนหยัง
จ้า จ้า
มีแต่ลงแรง บ่ได้ขัด ผลประโยชน์ของโลกแนวความคิดของโลก
ค่ะ
ความคิดขึ้นมาของโลกก็มีแต่สร้างแนวดีๆ
ค่ะ
เบิ่งแล้วมีแต่สร้างแนวดีๆ
ค่ะ
ก็ช่วยกันเฮ็ดบัดนี้
จ้ะ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันปลูกช่วยกันดูแล แนะนำลูกเต้าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
เบิ่งมันถ้าปลูกแล้ว ขาดอาหารมันแนวมันต้องการเราก็หาใส่
ค่ะ
เป็นฝุ่นเป็นพวกน้ำที่บ่ให้ขาด
ค่ะ
หน้าแล้งก็ เปิดสปริงเกอร์ให้มันหมุนหน้าแล้งหน้าแล้งก็เจ้ากับหน้าฝน
ค่ะ ค่ะ
น้ำ
ซุ่มเขียวงามอยู่จั่งซั้น
เขียวงามตลอด
โอ้จ้ะแฮ่งเห็นแบบนี้แฮ่งภูมิใจเนาะพ่อเนาะ
คำช่วงหน้าฝนนี่ใครแน่พอ ฝนธรรมชาติตกมาหดซอยตกลงมาก็ถือว่าเป็นการหดต้นไม้นำในที่ดินของผมนี่ทั้งเบิดของลูกได้แบ่งให้ลูกแล้วลูก
จ้ะ ค่ะ
ก็ขุดทุกคนทุกคนก็มีแต่สระน้ำ
อืมค่ะพ่อ
ที่แหละมีแต่สระน้ำ
ค่ะ แต่ก็มีปลา
มีรอบ มีปลา
ค่ะพ่อ
ปลาก็ธรรมดามีสระต้องมีปลามีน้ำต้องมีปลาต้องหามาเลี้ยงไว้เป็นอาหาร
เนาะ ค่ะ
เราจะบ่ได้ซื้อ
ค่ะพ่อ
กินเราต้อง ตึกมันกินสอนมันกินได้นะครับ
ค่ะ ดีหลาย
ม่วน
จ้ะฮอดมื้อนี้ก็มีความสุขเนาะพ่อเนาะเบิ่งติล่ะแนมไปข้างหลังพ่อเขียวงามคัก
ครับ
มีต้นไม้ต้นหยัง
เจ้างาม
เห็นแล้วเป็นตาบ่อยากไปไสพ่ออยู่นี่ตลอดเบิดมื้อบ่พ่อ
เฮ็ดอยู่หมดมื้อจนค่ำจั่งเมียบ้าน
ค่ะ
พอตื่นแล้วตื่นมาก็อยากมาพี่โลดเด้มาหน้าโลดนะ
บ่คิดเมื่อยแหน่บ่พ่อ
มันก็บ่พอผู้ใหญ่เฮ็ดเฮาก็ บ่หักโหมแรง
ค่ะ
เฮ็ดส่ำมาเฮ็ดได้
ค่ะ
คันเฮ็ดไปแหน่ก็ พักผ่อนก็ไปนอนเด้ นอนกลางวัน
อืม เมื่อยเราก็นอนเนาะพ่อเนาะงานเราเอง
นอน งานเราเองนะครับ
ค่ะ
ทางที่ดีเฮามีที่ดินกว้างๆหลายๆ แล้วก็พากันแบ่ง ส่วนหนึ่ง ไปทำการเกษตร ทำการเกษตรนี่ก็คือ ขุดเป็นหนองล่ะครับ เป็นหนอง ที่ว่าคูหนองนี่ที่ดินเขาถกขึ้นมาเฮาก็จะได้ปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารทุกอย่าง ก็โคกมัน
ค่ะ
ที่เป็นโคกหนองนาก็ได้ใส่มีข้ามีงบของเจ้าของก็ใส่เป็นโคกหนองนาว่าจะมี หนองมีคลองใส่ไก่ หนองน้อยหนองใหญ่เฮาเลี้ยงปลา
ค่ะ
เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารเฮา
ค่ะ
ในน้ำมันก็มีปลาในน้ำมันมีเขาเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่แล้วโคกหนองนา
ค่ะพ่อ จ้ะ ค่ะ
ที่อยู่อาศัยผู้บ้านผู้หยังอาศัยอยู่ ก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าที่เป็นดีที่สุด
ค่ะ
อันเฮ็ดแนวนี้เฮาบ่ต้องแพงไว้หลายนะ
ค่ะ
ต้องเฮ็ดแนวอื่นนำเฮ็ดแนวเฮาที่ บ่ได้ซื้อกินเฮาเฮ็ดกินปลูกกินฟังกินทุกอย่าง
ค่ะพ่อ
เลี้ยงกิน
ค่ะ
พอสิเป็นปลา ถ้าเฮาเลี้ยงปลา
ค่ะ
เลี้ยงกุ้งหอยปูปลามีให้มีเบิดในนาเฮาน่ะในหนองเฮา
ค่ะพ่อ ค่ะ
มันก็จะมีความสุขแก่ครอบครัวบ่อึดบ่กินบ่อึดบ่อยาก
ค่ะ
แล้วก็มีงานให้เฮาเฮ็ดเฮาทำนำ
ค่ะ
ที่ว่าเฮาก็มี ส่ำเฮาออกกำลังกาย
ค่ะ
ขุดจก จับจกจับจอบ
ค่ะ
ขุดแปลงผักแปลงหญ้าเฮาแนวเฮาต้องการแนวเฮาอยาก แนวเฮากินด้วยกินได้
ค่ะ
เฮากินแหน่คันมันหลาย เรียกกินเฮาก็ขาย
ค่ะพ่อ
ก็ทำรายได้ให้ครอบครัว
ค่ะ
คันเฮาเฮ็ดแนวนี้มันก็มีรายได้เข้าครอบครัว
ค่ะ
อยู่เรื่อยนะก็มีเงินมีทองพอได้ทรัพย์ จับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
คือเฮา บ่แพงนาไว้ เฮาสิเฮ็ด แบบ เชิงเดียวคือทำนาปลูกข้าวอย่างเดียวนี่
ค่ะ
บ่ไหวแล้วผมว่า
จ้ะ
ราคาข้าวก็พอปานนั้นน่ะนะครับเพราะว่าราคาเฮาบ่ได้ตั้งเองว่าเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นพวกนายทุนเพิ่นว่าราคาซื้อเท่านั้นเท่านี้แล้ว เพิ่นสิซื้อถูกเฮาก็ได้ขาย
ค่ะ
เพราะว่าก็มาเฮ็ดแนวนี้เฮาก็คือกล้วยจังซี้เฮาก็จะขายหวี ถ้าหน่วยใหญ่ หลายหน่วยต่อหวีนี่เฮาก็ขายแพงก็ได้
ค่ะเราตั้งราคาเนาะพ่อเนาะ
เฮาตั้งราคาเองเฮา
<chuckles> ค่ะ
คือข้าวนี่เฮาตั้งราคาบ่ได้
ค่ะ
คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็พอตั้งราคาได้อยู่
ค่ะ
ไปขายตอนตัวนี้เขาก็ต่อรองเฮา
ค่ะ
คันข้าวนี่เฮาไปขายกับนายทุนเขา เฮาไปต่อรองเขาบ่ได้แล้วเขาว่าแสนเท่านั้นเท่านี้เฮาก็ได้ขาย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามาทำตรงนี้มีความสุขทั้งครอบครัวก็มีรายได้ก็มีแนวกินนำ
ค่ะ ค่ะพ่อ
เฮาเฮ็ดเองเฮาล่ะจังมี
ค่ะ
เฮาเฮ็ดเองเฮา นา30 40ไร่เฮาก็แบ่งมาซะ
ค่ะ
3ไร่4ไร่ก็แล้วแต่มาเฮ็ดโคกหนองนา
ค่ะ
ทำการเกษตรปลูกนั่นปลูกนี่ตามความคิดของเฮาที่อยากปลูกไว้ ปล่อยแล้วมันก็ เลี้ยงดูเฮาคือกัน
ค่ะพ่อ
เฮามีผลมันออกมาคือกล้วยมันเป็น แก่มาสุกมาเฮาก็ได้กิน
ค่ะ
ถือว่ามันเขาก็เลี้ยงเฮาเราเฮาก็เลี้ยงเขา
ค่ะ มีความสุขดีเนาะพ่อเนาะจ้ะ
วันนี้ มีความสุข
บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้เฮ็ดได้ลงมือทำนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ จ้ะ
มันบ่เสียหายนะ
ค่ะ
เฮาเฮ็ดแล้วมันก็บ่เสียหายมันก็สร้างรายได้
ค่ะ
ได้รู้ว่า ถ้าขายข้าวข้าวนี่ขายปีละเที่ย
<chuckles> ค่ะ
เขาขายปีละเที่ยต้นไม้เฮานี่ขายไปเรื่อยตามตลาดนัด
แม่น ค่ะพ่อ
วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่มันมีทุกมื้อแล้วล่ะตลาดนัด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ก่อนนี่ไปหาเลาะหาบขายนำบ้านมันยาก
ค่ะ
ทุกมื้อนี้ลงตลาดโลดนะอย่างเดียว
โอ้ยจะเป็นง่ายหลายเนาะพ่อเนาะจ้ะเอ้า
มันง่าย เพราะว่าแต่เฮาสู้อย่างเดียวบ่ท้อมัน
บอกเล่า ค่ะ จ้ะ พ่อยังเฮ็ดได้เนาะพ่อเนาะอา
พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
พี่น้องถ้าจะเฮ็ดก็เฮ็ดได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ได้คือกัน
ตัดสินใจลองเฮ็ดเบิ่งคือว่า
บ่เสียนะที่ดินที่นา
บ่เสียเนาะพ่อเนาะ อยู่นี่ล่ะมันสิไปไสแม่นบ่
บ่ไปไส
<chuckles> <chuckles> มีหลายขึ้นกว่าเก่าซ้ำนี่ <chuckles>
มีรายได้เขาในครอบครัว
จ้ะ ค่ะพ่อ
ถ้าไปขายก็รายได้คันไปขายผลไม้ใน ที่เฮานี่
ค่ะ
แล้วแต่เฮาเอาหยังแหน่ไปขายได้หลาย
ค่ะพ่อ
ไปขายหลายมันก็ได้หลายนะครับ
แม่นค่ะ
บางเทื่อเฮาก็สร้างป่า
ค่ะ
ปลูกต้นไม้ก็เป็นป่าในไร่ในนาเขา อีกบ่หลายปีของผมนี่ก็สิขึ้นมาต้นไม้ใหญ่
ค่ะ จ้ะ
พวกไม้ยางนา
ค่ะ
เอาไม้ดูไม้ยูง
ค่ะ
ไม้ตะเคียนทองก็ปลูก
ค่ะพ่อ
ไม้ตะเคียนทอง
จ้ะ
ไม้สัก
ค่ะ
ไม้ยางเนี่ยปลูกไว้
ค่ะพ่อ
ปลูกไว้อาศัยว่าให้ลูกให้หลานผู้เขาเกิดมาใหญ่รุ่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบ่มีโอกาสที่ได้พบได้พ้อแต่ว่าต้องปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนำ
ค่ะ
ปลูกไว้ลูกหลานก็จะได้ใช้ได้ขาย ต้นยางเขามันใหญ่ขนาดนี้มัน ต้น ราคาขึ้นหมื่นขึ้นนะ 20,000 30,000ต้นยางเป็นราคา
ค่ะ เป็นราคาอืมค่ะ
ไม้โยงจังซี่มันก็แพง
จ้ะ
ถ้าเราปลูกในที่สปก.เฮานี่ ให้เอกสารสิทธิ์ในโฉนดนาเฮานี่ บ่มีปัญหาเรื่องการ ตัดขาย
ค่ะ
บ่มีปัญหา เกี่ยวกับกฎหมายหยังคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าตัดได้ ขายได้เฮาปลูกเองปลูกใน
ค่ะ
ที่นาที่มีเอกสารสิทธิ์
ค่ะ
เฮ็ดเกษตรก็บ่ขัดแล้วตามใจลูก
<chuckles> ค่ะ
คันว่าเอาไปขายให้เด่นนั่นขายใส่
อันนี้คัดอยู่แม่นบ่ <chuckles> นานเห็นบ่
บ่ให้ขายเด้ เพราะว่าดินนี่มันคุณค่ากับชีวิตของเฮาทุกคนน่ะ
ค่ะพ่อ
ผู้มีดินนี่ก็ มันสำบายตั่วคันมีดิน
ค่ะพ่อแม่น
มีดินนี่มันเป็นเลี้ยงชีวิตคนก็ได้เด้
ค่ะพ่อ
ดินนี่มันเฮาปลูกฝังเนาะข้าวนี่
ค่ะ
นะปลูกฝัง
ค่ะ
เฮาปลูกข้าวก็ข้าวเฮาก็ได้กิน
ค่ะพ่อ
เลี้ยงมาผ้าใหญ่
ค่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าลูกเลี้ยงหลานก็คือข้าว
ค่ะ
ข้าวมันเกิดจากดินถ้าบ่มีดินนี่
บ่ได้ปลูก
ยากลำบากแน่
บ่ได้ปลูกเด้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ปลูกหยัง
จ้ะ
แม้ที่อยู่ก็ใช้ดินเนาะ
ค่ะพ่อ
ที่อยู่ที่อาศัยก็ใช้ดิน
ค่ะ
ทุกอย่างคือใช้ดิน
ถ้าลูกหลานมาเฮ็ดแบบนี้นั่นแฮ่งดีใจ
ยังดีใจ
จ้ะนี่ล่ะ
บ่ได้ขัด
ค่ะพ่อ แล้วก็เห็นถึงผลผลิต
แล้วก็เฮ็ด ซอยลูกหลานอีกนำ
นานนะคะ
ซอยลูกหลานอีกนำ
อะ สุขภาพแข็งแรงค่ะพ่อคะ
สภาพก็
แล้วก็เฮ็ดซอยลูกหลานไปแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
พอเฮ็ดได้ ลูกก็พอเฮ็ดได้ล่ะ
จ้ะเมื่อยก็พักเด้อพ่อเด้อ
เที่ยงก็เมียก็ไปนอนนะพากันได้
บ่แม่นเที่ยงๆยังขุดแปลงผักอยู่แบบนี้เด้ <laughs> อะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อคะขอบคุณที่แบ่งปันหม้องนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดี ครับ ครับ
ค่ะ